เลิก stream แล้วเหรอครับ
stream มันหลุดแม่พี่โทรมา ไอ้เหี้ยแล้วก็ตกชิบหายเลย
ตกชิบหาย
โอ้โห
โอ้โห
ทีเดียวทีเดียวไม่ได้ไม่ได้วะ
ชิบหายละ
อิมิลี่โดนแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้
ได้วะ
อืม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 ช่วยหน่อยฮิวมี ลิงรอด ไหน กูเล่นลิงแบบ
วิ่งตัน
ถอยมาถอยมาถอยมา
จังหวะจะตันเฮียแม่ตันมันโดดป้อมแน่
ไปล่างแล้ว ไอ้เหี้ยตีขาขาป้อมเลยไหมล่ะ เกิน ช็อตดาว
I don't know much.
ฟอเรนถอยเลย ไม่ไหวหรอกฟอเรน
ร้อย
มึงจะโหดเกินไปจะ
จะต่อเหรอยาวลำยาวเลยนะ
เฟี้ยวเวียดเค เอาเปล่า
Or die in the shadows.
เราจบกันเถอะ เชี่ยถ้ามันแพ้แปลว่าฮีโร่ฝั่งเราอย่างนี้นะ
เกิน
เสียหมาพูดคำเดียว
กลางเว้ย
ไอ้เหี้ยมันยังเห็นกูอีก ลิโบตาม
ได้แล้วจังหวะนี้ต้องได้ทั้งหมดละ แวนได้นะ
ได้ดิได้ดิต้องได้แล้วจังหวะนี้
เอาไปเอามังกรเล่นกันไป ป้อมเลยก็ได้ คาเป็นเต่าเลย เอาละ
Your team has destroyed a tower.
ก่อนใครได้วะ
Let me get the bomb. Your team has destroyed a tower. Family above all.
ใครดู stream อยู่อ่ะ
ใครดู stream อยู่อ่ะ
เมื่อกี้ stream หลุดขอโทษ
เมื่อกี้ stream หลุดขอโทษ
แม่แม่พี่
พร้อมเข้าพร้อม
แม่แม่
โทรมาพอดี
เข้าพร้อมเข้าพร้อมเข้า
พี่โทรมาพอดี
ถอยแล้วกูถอยแล้วกูแตก
กูได้ทาร่านะเอาได้แล้ว
แพ้แตก
ตั้งหลายตัวทำไมกูได้ทำไมกูได้แต่แอดติดไว้เนี่ย
ถอยเลย
Ally has been defeated. Enemy ultimate.
ถอยยาว
Your team
สวยยันตีป้อม
สวยยอนตีป้อม
แวนจะเอาป้อม แวนเอาป้อมแล้ว
เอาเข้ามาเข้ามาแล้ว
สามตัวเลย เอมิลี่ไหว
หมด
ไหว
หมดนะ
สวย
แวนเข้ามา
แวน ได้ไหมได้สวย triple kill ไปแล้วหนึ่ง
ก็มากันให้หมดดิ
ก็มากันให้หมดดิ
อย่างเอาบัตรมาเลยแก้ว บัตรแตก
หมดบัตหมดบัตไหม หมดบัตไหม
บัตรแตกย้อนช่วย
วันหนึ่งอันตีกูไม่มี
วันหนึ่งอาติกูไม่มี
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
ตัน
สวย
สวย
เก็บสอง
โอ้
ก็ทีไม่ตั้งใจรัก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห
เกือบตายโดน
อะไรวะ
เกือบตายโดนป้อมยิง
ป้อมยิง
สามสองหนึ่งเอา เอา
ขอฟ้านะขอฟ้าขอ ขอได้ไหม
ไปไปไป
เอาไปไป
ฉันขอเถอะ
โอ้โหลูบัวเข้ามาดิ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  แตกว่ะ เอา
Has been defeated.
เอ้ยจะแตกกันหมดแล้วจะแตกกันแล้วนะ
Your team has
โลกเข้ามาแจกหมดเลยสามตัวนะไม่โลกเข้ามาวะ
ก็มาดิก็ก็ก็มาดิมึงก็เข้ามาดิ
เข้ามาดิก็ก็เข้ามาดิมึงก็เข้ามาดิ
มึงไม่ยอมเข้ามาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ชิบหายละเฮ้ยคลิป
เฮ้ยคลิป
คลิปหมด
คลิปหมด
หลุด stream stream หลุดแล้วนะ
กูเยอะจังวะ
เยอะจังวะ
นะ
ขอตั้งหลักแป๊บ
ขอตั้งหลักแป๊บ
ป้อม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 
เอ้ย
สามทางเลยไหมล่ะ ขอคลิปตัวนึงนะ
ขอบัฟฟ้าแล้วกัน
ขอฟ้าแล้วกัน
เอาเลย
เอ้ยเอ้ยเรามังกรอยู่ใช่ปะวะ
เหี้ยเลย
เหี้ย
กูหลอนไอ้เหี้ยเดินก็มองไอ้เนี่ยหลอนแล้วพวงมาละ
ขอตีบัฟฟ้าบ้างเดี๋ยวพอบวก
ขอตีฟ้าบ้างเดี๋ยวพอบวก
เอาดีวะ
กูจะออกเจาะเกาะอีกทำไมวะ
เอ้า
เอ้า
บุกอยู่แต่เมื่อไหร่วะ
เอาเลยปะล่ะ
เอาเลยปะล่ะ
เอาเลยปะล่ะมัน
อย่าเพิ่งดิ
เฮ้ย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 
หาย
เฮ้ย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 
เฮ้ยฝั่งมันตัวเทคเยอะ
ถอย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 
เฮ้ยฝั่งมันตัวถึกเยอะเดี๋ยวเอานาตาย่า
เดี๋ยวเอานาตาย่า เรารู้นาตาย่า
เฮ้ยเฮ้ยมึงรีบเข้ายังอ่ะ อัน
เดินเข้ามามันไม่เดินเข้ามาหากูเจอกูพอดี
กำลังเดินเข้าไป
สวยสวย
แตกมายัง
Mega kill
เมกาคิ ว
ใช่เหรอ
Mega ไปดิ
เมกาไปดิ
ไม่กล้าไปแล้ว
โธ่
นัดเอาได้นัดเอาได้
ไอสัตว์กลัวของ
เตะกู
เตะ
พี่แก
คอหักทั้งทีม
กูคอหักทั้งทีม
นัดเอา
จริงๆมันจบป้อมได้นะ
จริงๆมันจบป้อมได้แล้วนะ
อืมเราจบมันได้
เออแต่เราไม่ไปจบ
เออแต่เราไม่ไปจบ
ไปเถอะไปรอบนี้รอบสุดท้ายละไป
ไปเถอะไปรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วไป
จบเลยเหรอ
เออจบเลย
เออจบเลย
เดี๋ยวมันแค้น
จบไหน บนล่าง
มันแค้น
ลิปโป้แค้ไอ้แค้น
ลิปโป้แค้ไอ้แค้น
บนเหรอกลางเหรอ
เอาจบกลาง
เอา จบกลาง
ปล่อยมังกรกลางเลย
ปล่อยมังกรกลางเลย
ได้เลย ปล่อยละ
เออปล่อยไป
ปล่อยไป
เดี๋ยวดันบนไปให้
ดันบนไปให้
เบี่ยงเบนความสนใจให้มันไปกลาง
เบี่ยงเบนความสนใจให้มันไปกลาง
ไม่ดันบน
มันมากลางหมดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวมังกรปะ
เลี้ยงไปเลย
เลี้ยงไปเลย
มันเข้าป้อมแล้วมันกอดป้อมอยู่
โดดละ
กอดป้อมอยู่
ไปเลยดันมังกรเดี๋ยวไปดันล่างก่อน
เลยดัน เดี๋ยวไปดันล่างก่อน
ไปดันดันขาล่าเลย
ไปอัดกำแพงไปดิ
ไออัดกำแพงไปดิ
เออ
เออ
ยิงกันตั้งนานตีกันตั้งนานเล็งมาทีเดียวหายเลย
ยังไงอะลิโป้ออกปะล่ะ
ยังไงลิโป้เอาปะล่ะ
อะโถแขนกูไม่ใช่ก็ออกมาดิ
อะโถแค้นกูไม่ใช่ก็ออกมาดิ
นี่มาสโคปร้อยชั้นนี่หว่า เป็นทีเดียวนี่เสียทั้งแมปเลยนะ
ก็มาส
ก็มาสิ
กูเตะ
กูเตะ
คอหักเลย
คอหักเลย
ออกมาเดี๋ยวพี่ตั้นให้น้อง
ไอ้เหี้ยกูตันทีเดียวก็อยู่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เข้าป้อมเหรอครับเข้าไม่ได้วะ
เข้าป้อมเหรอครับเข้าไม่ได้วะ
ขึ้นป้อมไม่ได้สักทีวะ
ขึ้นป้อมไม่ได้สักทีวะ
รอคลิปก่อนดิมึง
โอ้ช็อตเมื่อกี้คนดูไม่อยู่ดูเมกา
โอ้ช็อตเมื่อกี้คนดูไม่อยู่ดูเมกา
อะไรวะหายหมดเลย
อะไรวะ หายหมดเลย
เคลียร์คลิปหน่อยเคลียร์คลิปหน่อยคลิปบน เดี๋ยวเคลียร์ล่างให้เคลียร์ล่างใครมาผม
กูไปเอง
เอมิลี่มาแล้ว
แม่งกันป้อมกดส้นตีน
แม่งการป้อมกดสตีน
ไอ้
ไอ้
เฮ้ยถอยถอยถอย
เฮ้ยถอยถอยถอย
เอาก็ได้นะ
ไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมัน
ไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตัวสตันอยู่
ตัวสตันอยู่
เราไม่แอบในป่าเหอะรอ carry มัน
เราไม่แอบในป่าเหอะรอ carry มัน
อะไรจุดตีวะ
ลงหลัง carry
ลงหลัง carry
เดี๋ยวมังกรแล้วนะ
ไปอะไรจ้าไปกูเนี่ย
ย้อนตอดป้อมไปเรื่อยย้อนทำดี
ย้อนตอดป้อมไปเรื่อยย้อนทำดี
เช่
เช่
ย้อนทวงเวลาไว้
ย้อนถ่วงเวลาไว้
เดี๋ยวพี่ดันล่างให้
เฮีย
เดี๋ยวพี่ดันล่างให้
มันพี่ว่ามันน่าจะไม่ได้น่าจะกลับ
มันพี่ว่ามันน่าจะไม่ได้
ตีโคตรแรงเลยเฮียมังกรกลวย
มากัน
มันจุติแล้วอ่ะ
เออมังกรใหญ่ตีแรง
มังกรใหญ่ตีแรง
ขอ ไข่แล้วกัน
ไปเลยไปเลย
กด
มึงกลับไปบ้าน
ใช่กูต้องกลับ ไม่กลับกูตาย นอกก็เกิดวะ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงล่ะยังไงล่ะบัสยังไงล่ะบัส
เฮ้ยเฮ้ยยังไงล่ะยังไงล่ะบัสยังไงล่ะบัส
ป้องกันป้องกันป้องกันก็เกิดก็เกิด
รอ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 
ดูเลือดใหญ่
เอาลิโป้โอ้โหทุบกูไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลย
นี่มึงทุบกูเลยเหรอ
ทุบกูเลยเหรอ
เหมือนมดกัดอ่ะ
มดกัดอ่ะ
สามทางปะ
สามทางปะ
สามทางได้อยู่แล้วล่ะ
ไม่ได้ว่ะตายว่ะ
ตายว่ะ
เอาดิเอาดิตันตันเลยเนี่ยตันเนี่ยตันเนี่ยตันตันตัน
carry อยู่
ถอยแล้วถอยแล้ว
เมื่อกี้ติ carry ไม่ได้
ไม่ได้
ย้อนยิงย้อนเออสวย
เออสวย
เฮ้ยแคทุบทุบเออ
ทุบ เออ
นาฬิยาอีกทีนึง
นาฬิยาอีกทีนึง
เอา
เอาเหี้ยมันก็เกิด
ทุบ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 
ทุบทุบ
เอามันสวยโอ้โหทุบอะไรวะเนี่ย
ทุบอะไรวะเนี่ย
จบได้
จบได้
ได้เลย
ได้เลย
นาฬิเอ้
คอร์สคิวไปดิ
คอร์สคิว
แล้วมันคอร์สมันตามๆกันเลยเนี่ยฮะคอร์สคิวตามๆกันเลยเหรอ
ผมเมกา
ผมเมกาดิ
อืม
อืม
เอส
นะนะนะ
ลิงได้คอร์สเฉยโอ้
บอกแล้วบอกแล้วอย่าให้ลิงเข้ามา
ลิงมาโล
ลิงมาโลเอ้ยเอาลิงมาออฟเลนได้ไงวะเนี่ยเป็นไปได้
กูได้เมกาครั้งที่เท่าไหร่วะเนี่ย
ต้องคอยพี่นะ
น่าจะได้สาม
จะได้สาม
อันนี้ไม่แล้วล่ะ
เอาเมื่อกี้ก็ได้ก็ได้คอร์สคิวเอ้ยเมกาเอ้ยคอร์สคิวเกมเมื่อกี้พี่ได้คอร์สคิวเหมือนกัน
เออ
เออ
เอ็ม วี พี เพิ่งชนะว่ะเยเคอย่างเอา
ใครได้ที่สองวะ
ก็ได้ที่สองวะ
ก็ต้องพี่แหละ
ก็ต้องพี่แหละ
เฮ้ยคอร์สเอ้ยเมกาครั้งที่หก
เมกาครั้งที่หกช่วยช่วยช่วยปะ
ไม่มี
ไม่มี
โอ้
สุดยอด assassin
เหมือนกันสุดยอด fighter
สุดยอด fighter
ใครได้
ใครใครได้ที่สอง
ก็ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟอร์เรน
ฟอร์เรน
กูแอสซิกูดีเฮีย
ยอน
พี่คนที่สาม
ยอนยอนที่สอง
ที่สอง
ฟอร์เรนที่สาม
ฟอร์เรนที่สามกูที่สี่
กูโลกูโลแอสซิกูสิบ
เออรู้แล้ว
โลที่ดูดิเฮียคอสคิวครั้งที่สิบสี่รอบที่แล้วก็คอสคิว
เฮ้ยปิด stream
เราเก็บไว้แล้วนะกูทิ้ง
เก็บ ปิด stream ดีกว่า
ไม่แล้วประเด็นคือวอลลิงมา off
ไว้เล่นไว้มาเล่นกันใหม่ครับ ครับผมไว้พรุ่งนี้นะฮะสองทุ่มเวลาเดิม ถ้าพี่ไม่มีติดธุระโอเคไว้เจอกันครับ
เยี่ยมยามนะ
ปิดไมค์อยู่
เปิดไมค์ดิเสียงมาละไมค์บั๊กเมื่อกี้
กูนี่บักกูนี่บักเกมไม่ได้เสียงเกมไม่ได้เสียงเจอเจอกันทุกนาย
ใครวะ
กูนี่มาเจอกัน